ตัวอย่างผู้ได้รับรางวัลผู้ประกอบธุรกิจดีเด่น ซึ่งได้รับการส่งเสริมด้านการตลาดจากกระทรวงพาณิชย์ จนสามารถขายสินค้าในตลาดโลกได้อย่างภาคภูมิใจ
มีความเป็นเอกลักษณ์ของพื้นถิ่น เป็นเทคนิคของพื้นบ้าน การมัดการผูกนี่ทำมาเก่าแก่ ก็เลยกลายเป็นเอกลักษณ์อีก step หนึ่ง มันจึงทำให้ต่างชาติยอมรับประเทศที่ออเดอร์มาจะมีอเมริกา ฝรั่งเศส สเปน เม็กซิโก เซาท์แอฟริกา อิหร่านด้วย
ในตอนนั้นก็จัดคือตัวอักษรกับรูปภาพตัวอักษรคือ Picture Font หรือ พี ไอ Font ครับผมก็ทำส่วนในของ Picture Font
ทางรปดเองเรามีโอกาสได้เข้าร่วมกิจกรรมกับกรม ไม่ว่าจะเป็นแฟร์ที่งานบิ๊กนะคะแฟร์ในต่างประเทศก็อย่างโครงการ Slow Hand ที่มิลานที่อิตาลีนะคะแล้วก็ได้เข้าร่วมการประกวด G-Mark นะคะรวมถึงรางวัล Prime Minister Award แล้วก็ Thailand Trust Mark
ก็มีที่ญี่ปุ่นก็มีสั่งไปสั่งไปขี่แล้วเหมือนกันนะแล้วกำลังเริ่มเปิดตลาดไปประเทศต่างๆอยู่
ก็ไปปรึกษากับกรมส่งเสริมการส่งออกครับ เขามีการประกาศในหนังสือพิมพ์นะครับว่าจะรับสมัครบริษัทนั้นนะครับที่ทางภาครัฐเนี่ยจะผลักดันไปสู่ตลาดโลก พอเราได้รับการส่งเสริมจากกรมส่งออกแล้วใช่ไหมครับเขามีการทำแผนมาให้นะครับเช่นเนี่ยปีปีหนึ่งเนี่ยต้องได้ยอดนะครับ product เดียวเนี่ยประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาทต่อปี ออเดอร์เข้ามาตอนแรกเลยจากในย่านอาเซียนก่อน อาเซียนก็เข้ามาและประเทศหนึ่งใช่ไหมฮะแล้วอาเซียนนี้สินค้าดีจริงนะครับเขาก็บอกไปอีกประเทศหนึ่งว่าเฮ้ยมีดีนะเขาก็บอกไปยังฝรั่งเศสเลย บอกไปยังญี่ปุ่นเลย บอกไปทางเยอรมันนะครับไปหลากหลายประเทศ
รางวัล พี เอ็ม Award นี้สามารถสร้างและผลักดันแบรนด์ไทยสู่ตลาดโลกมาแล้วกว่า ห้าร้อย แบรนด์
กระทรวงพาณิชย์ยังคงส่งเสริมผู้ได้รับรางวัลผู้ประกอบธุรกิจดีเด่นอย่างต่อเนื่อง ทั้งในด้านการพัฒนาความรู้ ส่งเสริมการตลาด และการประชาสัมพันธ์ เพื่อให้เกิดประโยชน์ทางการค้ากับผู้ประกอบการ และประเทศชาติอย่างแท้จริง